สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็หลังจากที่ไปธุระมาครับช่วงเช้านะพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะครับก็จะ ออกนะครับไล่นกนะครับนกที่ท่านเห็นนี้ก็คือเจ้าอ่างนะครับ หลังจากที่เข้ากรงเพาะไปก็ นานอยู่เหมือนกันนะครับผมหลังจากนั้นก็แยกออกมาตอนนี้ก็ ประมาณ สี่ห้า วันแล้วครับแยกออกมาจาก กรงเพาะนะครับก็ไม่มีอาการอะไรนะครับพี่น้องครับ นกไม่มีอาการแบบว่านึกถึงตัวเมียอะไรนะครับคำว่าอาจจะไม่มีอาการอาจจะแบบว่าไม่ดิ้นนะครับ นะไม่ไม่ไม่ดิ้นไม่อยาก นั่นคือปกตินะครับแต่ว่า จิตใจอาจจะมีบ้างๆนะครับมีน้อยๆบ้างนะครับ <laughs> มีน้อยมีน้อยนะครับ <laughs> มีนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าก็เป็นธรรมดาครับนกมันแยกเนาะมันก็จะอาจจะมีส่วนอยู่แต่ว่าไม่ได้ว่าดิ้นดันกรงอยากไปหาตัวเมียอะไรประมาณนี้ไม่มีนะครับก็ปกตินะครับก็ขันปกติทุกอย่าง ก็ไล่แดดมามันไม่ค่อยมีแดดครับพี่น้องครับนะสี่ห้าวันที่ผ่านมานี่คือ ส่วนมากจะเป็นฝนนะครับจะเป็นฝนซะมากกว่า นะครับมีวันเนี้ยที่มีแดดนะครับเมื่อวานก็ฝนครึ้มทั้งวันนะครับบรรยากาศฝน นะครับตอนนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันตอนนี้บ่ายสองแล้วก็เริ่มจะครึ้มมาอีกแล้วครับเมื่อกี้ยังแดดเปรี้ยงๆอยู่เลยนะครับเนาะ อาจจะเป็นเวลาเวลาไม่ไปต่อนี่แดดดีพอออกต่อนี่โอ้โห ครับแดดหายเหมือนกันครับนกเวลาไม่ไปต่อนี่เยอะ <laughs> พอไปต่อขึ้นต้นแล้วหายครับนกเป็นอย่างนั้นแหละนะครับไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับก็จะ ลองดูครับหลังจากที่ถือว่าห่างไปนานนะครับ สำหรับนกที่แบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะว่า มันเป็นนกต่อมาแล้วนะครับมันไม่มีปัญหาหรอก นะคิดว่านะเดี๋ยวลอง อรอบนี้ก็รู้เลยว่าจะเป็นยังไงจะขันไม่ขันนะครับเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไล่นกเข้าพะเนียดก่อนนะผมก็ให้ ดูพะเนียดไปก่อนนะครับพลางๆนะเมื่อกี้นี้ว่าจำได้ไหมคุ้นหรือเปล่า <laughs> นะครับ เคยอยู่ในนี้เคยไปออก ต่อออกอะไรนะครับมาหวังว่าคงจะจำได้นะครับรอดูครับวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจะ ขันจะอะไรหรือเปล่านะครับก็ต้องทดลองดูนะครับผมเราเจอกันที่ป่าครับ ครับก็ใส่เสร็จนะครับเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้ก็ ยังไม่ถึงนั่นเลยครับผมเรียกขึ้นแล้วก็ ขันโยนหานะครับยาวๆอาจจะสัญญาณไม่ค่อยดีครับพี่น้องครับเพราะว่าป่ามันทึบ นะครับ นะครับใส่อยู่ต้นหนาๆนี่นะครับ เลยไปนิดนึงเลยไปฝั่งนั้นนิดนึงครับมันจะมีต้น ห่างๆอยู่นิดนึงนะครับ แต่สูงประมาณกันนี่แหละพี่น้องครับ ยังไม่มีนกป่านะครับเจ้าอ่างก็ ขันโยนหานะครับเมื่อกี้ตามสไตล์นะครับก็ยัง เหมือนเดิมครับพี่น้องครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่จัดเท่านั้นเองนะครับ แรกๆก็มีเรียกแล้วก็หยุดนะครับหยุดแล้วก็ขันหยุดบ้างอะไรตอนนี้ ก็เริ่มขันยาวๆขึ้นนะครับเนาะ ก็เป็นธรรมดาครับนกไม่ได้ ออกไล่นานแล้ว นะครับอ้าวยังไงก็ รอดูครับผมเผื่อนกมานะครับนี่แหละครับรอคอนห้าโมงอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ นะครับตอนนี้ อาจจะสี่โมงนะครับนกลงกิน นะครับ เนาะยังไงเดี๋ยว รอลุ้นครับว่าจะมี นกป่านะครับมาหรือเปล่านะครับบริเวณนี้ นะครับ ครับพี่น้องครับ นกบินเข้าแล้วครับพี่น้องครับ ตอนแรกจับต้นยูคา แต่กล้องนี้น่าจะจะได้ยิน นะครับ ไม่รู้ว่าร่วมต้นหรือยังนะครับ <laughs> เจ้าอ่างก็ไม่ได้นั่นนานแล้วนะครับผม แต่ยังไงดึงนงดึงนกอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยหรือเปล่า นะครับไม่แน่ใจ ได้ยินแว่วๆน่าจะเป็นเสียงเล็กนะครับ ครับตอนนี้ นกป่าเงียบแล้วนะครับพี่น้องครับ สงสัยโอ้เถียงกันมาเป็นชั่วโมงแล้วครับพี่น้องครับ เจ้าอ่างไม่มีปล่อยเลยครับพี่น้องครับไปเรื่อยๆครับนี่เสียงเจ้าอ่างนะครับ นกป่าเสียงเล็กครับผมนั่งฟังแล้ว เนี่ยครับ คือเจ้าอ่างจะเป็นนกคารมที่ไม่ใช่คารมที่ดุดัน นะครับเป็นคารมแบบเนิบๆเรื่อยๆนะครับ อ่าเรียกแล้วก็นุนอ่างแบบไม่รีบนะครับ จะคนละสไตล์กับเจ้าสองเจ้าสองจะเป็นสไตล์วือหวา นะครับสไตล์ดุดันนะครับแต่เจ้าอ่างนี่จะเป็นคารมที่แบบ เรียกปุ๊บแล้วก็คูนะครับสับอ่างเนิบๆนะครับเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้คือสไตล์ของของเจ้าอ่าง นะครับจะเป็นนกที่ อ่าไม่ได้แบบว่าจัดจ้าน อัดใส่นกป่านะครับจะเป็นอย่างนี้แหละ นะครับนี่ ไหมครับ อ่าจะว่านกอ่ามีออดมีอ้อนก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่ายังไม่ใช่นกออดอ้อนที่แท้จริงนะครับ อ่าแต่ว่ามันมีเบาแล้วครับตอนนี้ นะครับคือนกมันเล่นกันจนเหนื่อยแล้วครับนกมันมีเบา เนี่ย ครับก็ นกป่านะครับก็ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ครับผมอ่า สุดท้ายก็ลงไปกินแล้วครับผมอ่าเงียบแล้วครับตอนนี้ อ่า เหลือแต่เจ้าอ่างครับตอนนี้ขันโยนเรื่อยๆครับสี่โมงครึ่งครับตอนนี้นะครับนกนกลงไปนู่นแหละครับ หากินแถวๆทุ่งนา นะครับขึ้นมาอีกรอบก็คงจะ ค่ำๆเลยนะมั้งครับพี่น้องครับ นะครับเพียงเจ้าอ่างก็โยนหาเรื่อยๆครับผมก็ถือว่าโอเคครับผม นะถ้าอย่างนี้ก็ สไตล์เดิมนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเอาออกบ่อยๆนะครับเขาจะโยนแบบ มีจังหวะกว่านี้นะครับรู้จักหาจังหวะขึ้นจังหวะลงดีกว่านี้ครับย้ายมาอีกหนึ่งที่นะครับพี่น้องครับไม้ไม้แรกนะครับเมื่อกี้ก็ นกอ่ามัน ไม่เข้า ใกล้เลยนะครับผมมันอยู่สูงสูงนะครับมันอยู่ยอดนะครับของต้นนะครับมันก็ บินออกครับมันเป็นนกบินผ่านเฉยๆครับนกผ่าน นะผมใส่ดักทิวนกผ่านลงมากินในป่ามัน ครับไม้สองนะครับตอนนี้นะครับไม้สองก็ ย้ายมาตรงที่เจ้าสองนะครับได้วันนั้นนะครับแพ็คคู่นกเอี้ยงนะครับ ใส่ต้นเดิมเลยนะครับเนี่ยต้นสะเดา นะครับตรงนี้เลยนะครับ อ่าก็ ลองดูครับผมเผื่อมันเป็นอ่า ที่นอนของมันด้วยนะครับก็นั่นแหละครับตอนนี้ห้าโมงนะครับห้าโมง ใส่ห้าโมงใส่เสร็จห้าโมงนะครับ พอดีเลยนะครับคอนนี้แหละ ครับแต่ว่านกก็ยังไม่ได้ยินนะครับเดี๋ยวก็คงจะขึ้นมาค่ำๆนะครับ อ่ะรอไปจนถึงห้าโมงครึ่งก็พระอาทิตย์ก็อยู่สูงครับพี่น้องครับหนึ่งครับ <laughs> อาทิตย์นะครับอยู่ สูงอยู่นะครับได้ประมาณสักห้าโมงครึ่งนะครับ อ่ะก็ลองดูครับว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วผมอยู่พรุ่งนี้นะครับตอนที่เอาเจ้าสองมาวันนั้นนะครับมัน มันหนาด้วยก็ร่มดีด้วยวันนี้นะครับก็เลยถอยออกมาอีกนิดนึงนะครับเผื่อมีนกมาเนี่ยครับต้นนี้มันอยู่ใกล้ นะครับก็เลยแบบ ถอยออกมานิดนึงนะเผื่อ ให้นกมันนะครับไปโซนนั้นนะครับยืน ยืนบางทิศทางนิดนึงนะครับบางทิศทางให้นกเห็นตรงนี้แล้วเพื่อที่จะได้ไป ฝั่งนู้นนะครับเนาะมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าก็ให้นกบินถ้าเกิดก็คืออ่าเวลาอ่ายืนนี่ก็ก็สำคัญเวลาจุดอยู่ของนั้นนะครับแล้วก็อยู่ตรงที่อย่างนี้ผมอยู่ต้นใหญ่ๆก็ไม่คือไม่ให้นกมันมาจับนะครับพี่น้องครับ ก็ให้พูดง่ายๆว่าเป็นการยืนกันนกนะครับนกมาตรงนี้เห็นเราก็ นะครับไปฝั่งนู้นหมดอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับผมในการยืนนะครับเนาะตรงนี้ก็ อาจจะมีส่วนนะครับมีส่วนนะ อาจจะไม่มากแต่ว่ามีส่วนนะครับเนาะ ก็ รอดูครับผมห้าโมงเย็นนั่นแหละนะครับห้าโมงครึ่งนะห้าโมงครึ่งนะครับ ครับผมก็ ตอนนี้เป็นเวลานะครับห้าโมงครึ่งแล้วนะครับผม นกป่าไม่มีเลยนะครับตรงนี้ นะครับบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับผมจะมาแล้วครับ เจ้า อ่างก็ ขันโยนเรื่อยๆครับพี่น้องครับอ่ามันก็เป็นตามธรรมดานะครับของนกต่อมันก็ต้องขันหา นะครับอย่างนี้แหละนะครับก็ยัง ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับผม อ่า นะครับต้นนี้นะครับ คือมาเช็คนะครับมาเช็คเฉยๆนะครับว่ามีนกมีอะไรไหมนะครับเฉยๆ นะครับเพราะว่ามันพูดง่ายๆว่าตรงนี้มันมีคูอ่างอยู่ตัวหนึ่ง นะครับนะมันจะอยู่บริเวณนี้แหละครับ อ่า มีคูอ่างอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า หรือไปที่ใหม่หรือย้ายไปที่ใหม่แล้วอันนี้ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะ ตัวได้ไปก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ได้เฝ้านะครับเข้าไปซื้อข้าว <laughs> ออกมามันแพ็คคู่ซะแล้วนะครับ อ่ะ อ่ะสักหน่อยก็ คงจะเอาลงนะครับสักอ่า สิบเจ็ด สี่สิบห้าสิบนี่นะครับผมก็จะเอาลงนะครับเกือบหกโมงนะครับเนาะ เผื่อมันมีมานะเผื่อมันมานอนนะครับมันนอนมันมาค่ำครับนกอ่ะนะครับก็อยากให้มันได้นกนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะ อยากให้มันแบบ หวนคืนฟอร์มนะครับให้เร็วนะครับตอนนั้นเองนะครับจะได้รู้ว่า มันเกิดข้อดีข้อเสียอะไรยังไง นะครับสำหรับ นกที่เข้าเพาะแล้วเอาออกมาเล่นใหม่นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นก็ ลองติดตามนะครับดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับพี่น้องครับ หกโมงนะครับผม จริงๆมันยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะครับมันยังพอได้อยู่นะครับเนี่ย นะครับแต่ว่ามัน ย้อนแสงนะครับมันก็เลยแบบ ได้บรรยากาศ feel อีกแบบหนึ่งนะครับ feel feel แบบค่ำๆ <laughs> นะครับเจ้าอ่างก็ เต็มที่ครับผมอ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่า อ่ายังไม่จัดจ้านเท่าเดิมเท่านั้นเองนะครับแต่ลูกเล่นอะไรนี่ก็ คำว่าวงนอกวงในก็โอเคครับผมใช้ได้ใช้ได้ นะครับถ้านกติดนี่ก็คือเข้ามาลักษณะนี้คือต้องคูแล้วครับนะสไตล์ของเจ้าอ่างนะครับคูเรียกคน นะครับเมื่อนกมันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อนกมันแก่ตัวไปมันก็จะ มันจะรู้อะครับว่าเวลาเจ้าของมามันก็จะเรียกจะอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนาะ ก็ได้ feel ค่ำๆไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม อ่าเซียนใหญ่เราก็ ไปไหนไม่รู้ครับโทรหานะครับไปไม่คือผมไปไม่ถูก อ่าผมก็เลย ไม่ไปดีกว่าก็เลยมาเล่นแถวๆนี่แหละครับผมเนาะมาใส่พุ่มเดิมของเจ้าสองนะครับที่ได้ วันนั้นนะครับอ่า แพ็คคู่นกเอี้ยง <laughs> นะครับเนาะ ก็ ไม่มีนกเลยพี่น้องครับเงียบกริบนะครับนกช่วงเย็นมาหายหมดเลย นะครับก็พูดง่ายว่าได้ยินนกตัวเดียวครับที่เข้ากันนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับเมื่อกี้ นะที่มันเข้ากับเจ้าอ่างผมนะครับเสียงเล็กนะครับเป็นนกโล่งนะครับ <laughs> เอาเอายังไงเดี๋ยว นะครับขออนุญาตนะครับเอานกลง เอานกลงก่อนนะครับนี่คอนเดิมเลยนะครับผม อ่าคอนเดิมนะครับพาดกิ่งเดิมนะครับ ครับก็เอาลงมานะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้ มีคนล่วงอยู่นะครับ อ่า ขอถือว่า ไม่ได้อ่าเล่นกันแบบนี้มานานแล้วพี่น้องครับสำหรับ อ่าเจ้าอ่างนะครับก็คือสรุปนะครับนกก็ โอเคครับผมไม่ได้เสียอะไรนะครับไม่ได้เสียอะไรคำว่าไม่ได้เสียอะไรคือ หลังจากที่เอาออกจากกรงเพาะนะครับก็ปกติทุกอย่างนะครับขึ้นต้นพอลงต้นปุ๊บก็ อ่าพอผมวางไม้เศร้าเนาะ แต่ก่อนจะใช้คำว่าลงต้นก็คือแต่ก่อนปีนนะครับปีนลงต้นนะเสียนุ่นเขาจะว่าลงต้นก็คือคนลงต้นก็ขันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นปกติแต่ว่า อ่ายังไม่ขยันนะยังไม่ขยันยังไม่จัดจ้านเหมือนเดิมนะครับก็ต้องก็ต้องไล่ไปอีกนะครับนะเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเจ้าอ่างเนี่ยจะเป็นนกคารมที่ ไม่เร่งนะครับไม่เร็วนะครับเป็นคารมเนิบๆนะครับแต่มี อ่า หนุนอ่างสับเข้ามานะครับผมเรียกแล้วก็ สับนะครับหนุนอ่างเข้ามานะครับอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นแบบเรียกคล้ายๆนกโล่งนะครับอย่างเงี้ยมันก็ มันก็แบบว่าทำให้นกไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเล่นเล่นระยะยาวๆเนี่ย นะครับใช้ได้เลยนะครับนก แต่ว่านกที่ตัวที่เข้าก็คือมันขึ้นมาจากป่ามันเฉยๆนะครับผมมันบินขึ้น นะครับมันไม่ใช่ถิ่นของเขานะครับแต่มันแวะเล่นนะครับมันก็หนีไป นะครับเนาะก็ถือว่า ต้องทดลองต่อไปอีกครับพี่น้องครับนะจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ นกนะครับแต่ตัวนี้ผมเห็นแล้วว่าไม่เกิดปัญหาแน่นอนนะครับไม่เกิดปัญหาแล้วล่ะนะครับนกที่เข้าจาก ออกมาจากกรงเพาะนะครับเอามาเข้าพะเนียดนะครับฝึก อะไรแต่ว่าดูโอ้โหแบบ เล็บยาวขึ้น <laughs> เล็บเฉียงออกข้างนะครับแบะออกข้างเลยนะครับผมเพราะว่ามันมันอยู่ในกรงนั้นแล้วมันมันเป็นพื้นมันเป็นพื้น ยิบซ้ำนะครับผมมันทำให้เล็บนกนั้น แบะแบนไปกับพื้นนะครับผม เนาะถ้าเป็นแบบอยู่ ในกรงก็จะอยู่ตะคอนมันก็จะ เล็บก็จะไม่แบบ แบะออกข้างอย่างนี้นะครับผมอ่าก็ ถือว่าโอเคครับผมนะ ไม่ได้เอาจริงเอาจังหรอกครับเอามาแบบว่าทดลองเฉยๆนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวก็คงจะเอาเข้านะครับเอาเข้ากรงเพาะเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ กะว่าจะเล่นแบบจริงๆจังๆนะครับนกตัวนี้นะครับสำหรับเจ้าอ่างก็คือให้เขาพักนั่นแหละแต่ว่าเอามาทดลองเฉยๆเพราะว่าบางท่านก็บอกว่านกออกมาแล้วมันจะดิ้นมันจะอะไรนะวันนี้ก็ ปกตินะครับเพียงแต่ว่าเราต้องไปไล่แดดเพิ่มนะครับให้นกมันนั่นกว่านี้ให้นกมันคึกให้นกมัน อาจจะมีแบบ ไม่ได้ออกแดดนานๆนะครับนกมันก็อาจจะแบบ อ่านั่นไปบ้างนะครับร่างกายอาจจะไม่ค่อยนั่นสดชื่นนะครับพอได้ออกแดดออกอะไรได้ไล่แดดไล่ไล่ไล่ขนไส้ขนนะครับนะความอ้วนอาจจะ ลดลงอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้นกนั้นคึกทำให้นกนั้นเล่นได้ยาวๆนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไว้ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเช่นเคยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับกับเจ้าอ่างนะครับกับการออกจากกรงเพาะครั้งแรกเอาเข้าพะเนียดขึ้นต้นก็ นะครับ ประมาณให้เปอร์เซ็นต์ก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไปนะครับเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่ายังไม่จัด จ้านนั่นเองนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยก็จัดเองนะครับนกก็ไว้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ